ครับผมจ๊ะเอ๋มือหนึ่ง วันนี้ก็มา ขอบคุณแฟนๆนะครับ ขอบคุณ FC ก็ปิดกล้องไว้ก่อน อยากอายอยากอาย ครับ ก็ ผ่าน ขั้นตอนตรวจสอบ ต่างๆของ YouTube เรียบร้อยนะครับ ก็จะมาแชร์ ให้คนที่ยังไม่ผ่านนะครับ แชร์ต่อๆกันไป ก็ได้รับ ข้อความทางระบบนะครับ วันที่ 24 นะครับ ได้รับข้อความจากทางระบบ ว่ามีผู้ติดตามครบ 1,000 คนนะครับ วันที่ 25 ก็ชั่วโมง 4,000 ชั่วโมงครบนะครับ 26 ก็รอ 27 ก็เข้าไปทำข้อสอบ 27 28 นะครับ ข้อสอบที่ ช่องเปิดสร้างรายได้นะครับ เดี๋ยวช่องเดียวที่ไม่ขึ้นสีเขียว พอวันที่ 29 มา ก็ผ่านนะครับ ผ่านขึ้นสีเขียวก็เปิดสร้างรายได้ได้ นะครับ เปิดวันนี้ครับวันที่ 29 ก็ไม่ถึงอาทิตย์นะครับ ผ่านมา วันที่ 24 ถึง 29 ก็ไม่ถึงอาทิตย์นะครับ ก็ขอบคุณแฟนๆครับที่ติดตาม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ นะครับ ก็จะไปดูให้ดู วันที่ระบบส่งเข้ามานะครับ วันที่ระบบส่งข้อความเข้ามา วันที่ 24 เป็นแบบไหน สำหรับ คนที่กำลังศึกษาก็ดูเป็นแนวทางครับนี่ครับตัวนี้ครับ นี่ครับส่งเข้ามานะครับ นี่ครับที่ระบบส่งเข้ามาวันที่ 24 นะครับ ตัวนี้ ครับ ส่งเข้ามาวันที่ 24 ที่ 25 26 ก็รอ 27 28 ก็เข้าไปทำข้อสอบ ตรงไหน เดี๋ยวดูกัน เข้าตัวนี้นะครับ ปลาโลมา ก็ บอก ก็มาบอกผ่านเพื่อเป็นแนวทางนะครับ อาจจะพูดไม่เก่งไม่ใช่มืออาชีพนะครับ ก็อยาก จะบอก เข้าหลังบ้านนะครับหลังบ้าน YouTube ให้ดู ตัวนี้ นะครับกดโปรไฟล์ กดฟันเฟืองนะครับ ตัวฟันเฟือง ไม่ขึ้น มาแล้วครับ นี่ครับ ดูฟีเจอร์เพิ่มเติมนะครับ บางทีก็ขึ้นสถานะฟีเจอร์นะครับในโน้ตบุ๊กก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ ก็จะดูครับนี่ของผมนะครับ สีเขียว นะครับจะมีตัวเดียวข้างล่างนะครับ สมาชิกครับที่ไม่ขึ้นนะครับ นี่ครับดูเข้าไปทำข้อสอบตรงไหนนะครับระหว่างรอตัวสีแดงนะครับ จากประสบการณ์จริง <laughs> เพิ่งผ่านมาหมาดๆนะครับเพิ่งเปิดรายได้สร้างรายได้มาหมาดๆนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวเปิดสร้างรายได้นะครับ นี่ครับที่เข้าไปทำข้อสอบผมทำ27 28นะครับ จะมีข้อสอบไม่ทำ2ตัวนี้คลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไปดูจะมี เครื่องหมายถูกแล้วก็ตอบคำถามนะครับตอบคำถามถูกถ้าตอบไม่ถูกก็ตอบจนถูกนะครับ ทำทุกข้อนะครับ สำหรับใครที่ขึ้นสีแดง กำลังรออยู่ครับ รอนะครับผมทำตัวนี้2วัน นะครับ27 28พอ29มาระบบ ผ่านนะครับผ่านการสร้างรายได้ขึ้นสีเขียวนะครับเปิดใช้งานแล้วนะครับตัวนี้ นะครับก็ลองเข้าไปทำดูนะครับ ลองเข้าไปทำดู สำหรับใครที่ขึ้นสีแดงนะครับ ก็จะมาเปิดสร้างรายได้ครับก็จะมาเปิดสร้างรายได้ด้วยกันนะครับ FC นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามรับชม มา โดยตลอดเหนียวแน่นตลอดนะครับให้กำลังใจ ก็จะมาเปิดสร้างรายได้ด้วยกันนะครับพร้อมกันกับ FC นะครับ ก็ กดเข้า YouTube Studio นะครับฟันเฟืองนะครับ นี่ครับ เข้ามาสร้างรายได้ด้วยกันนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับคือเปิดแล้วนะครับผมเปิดไปแล้วนี่ขึ้นสีเขียวนะครับ นี่ครับ ขึ้นสีเขียว เปิดไปแล้ว FC บางคนก็อาจจะเอะใจอ้าวทำไมมีโฆษณา ดูมา2เดือนเพิ่งดูมา2เดือน ไม่เห็นโฆษณามาเห็นโฆษณาวันนี้ผมเพิ่งเปิดรายได้เปิดสร้างรายได้วันนี้นะครับ ก็จะคลิกดูเพิ่มเติมนะครับลงไปเปิดสร้างรายได้นะครับเพิ่มเติม ครับตัวนี้เปิดไปแล้วนะครับ เปิดวันนี้นะครับ ดูตัวที่ยังไม่เปิดนะครับจะเป็นสีดำ สำหรับใครที่ผ่านแล้วยังไม่เปิดก็ไม่ได้นะครับรายได้ไม่เกิดนะครับนี่ครับ ตัวสีดำ จะเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับขึ้นสีดำนะครับตัวนี้เปิดแล้วขึ้นสีเขียวนะครับ จะมาเปิดให้ดู มี ขั้นตอนยังไง ก็คลิกเข้าไปดูเลยนะครับ ตัวนี้ตั้งค่ากล่องหยอดเหรียญ กล่องหยอดเหรียญเครื่องซักผ้านะครับ คลิกเข้าไปเลย ปิดตัวนี้ก่อน คลิกเข้าไปเลยนี่ครับจะขึ้นมาหน้าต่างนี้ จะมี รูปดินสอนะครับแก้ไขนะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ ขึ้นมาหน้าต่างนี้ก็มี3ช้อยนะครับ3ช้อยหลักๆข้อมูลพื้นฐานตัวนี้ไม่ได้ตั้งอะไรนะครับ จะตั้ง2ข้อนี้นะครับการสร้างรายได้ กับการตั้งค่าขั้นสูงนะครับ นี่ครับ ยังไม่ได้เปิดนะครับจะไม่ขึ้นแถบสีน้ำเงินนะครับถ้าคลิกเปิด นี่ครับขึ้นแถบสีน้ำเงินคือเปิดนะครับ นี่จะมี ตัว เปิดปิด อยู่4ข้อนะครับเปิดปิดตัวนี้เปิดปิดไม่ได้นะครับคือโฆษณา แบบดิสเพย์นะครับคือนี้จำเป็นนะครับเขาจะไม่มีทำให้เปิดปิดได้นะครับสำหรับ4ตัวนี้เราเปิดปิดได้นะครับ เรากลับมาแก้ไขใหม่ได้ครับตัวนี้ครับ ก็จะผ่านไปก่อนนะครับ ก็มาขั้นสูงนะครับขั้นสูงมีอะไร ก็จะมีตัวสามเหลี่ยมนะครับเข้าไปตั้งค่านะครับคลิกเข้าไปก็จะมีครับ ข่าวการเมืองตลกเกมอะไรต่างๆนะครับ ก็เลือกเอานะครับ สำหรับของผมบุคคลและบล็อกนะครับ ก็มีใบอนุญาตการเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับตัวนี้จะมี2 choice นะครับ มี2 choice นะครับ ก็เลือก choice แรกนะครับเลือก choice แรก ด้านล่างนะครับ ครับ สร้างมาเพื่อเด็กนะครับสร้างมาเพื่อเด็กถ้าสร้างมาเพื่อเด็กจะ ไม่มีโฆษณาครับโฆษณาไม่มีนะครับไม่ได้ลงโฆษณา ไม่มีโฆษณาติดตามนะครับถ้าสร้างมาเพื่อเด็กนะครับ นี่ไม่ได้เลือกนะครับยังไม่ได้เลือก ขึ้นไม่ได้เลือกนะครับก็คลิกตัวนี้ดูนะครับจะมี3 choice นะครับ วิดีโอสร้างมาเพื่อเด็กนะครับ วิดีโอไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กนะครับเราเลือกเอานะครับของผมก็ บางตัวก็ อาจจะมี ซ่อมเครื่องอันตรายผมก็จะลงไว้ว่า ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กนะครับ18 ปีขึ้นไปถึงดูได้นะครับ ถ้าคลิปซ่อมไฟอย่างนี้เดี๋ยวทำตามอันตรายนะครับ ตัวนี้ไม่อันตรายผมก็ จะคลิก ไม่เลือกไว้นะครับ ลงมาด้านล่าง นะครับ ครับ ไม่ต้องจำกัด อายุนะครับไม่ต้องอาจจะมี18 ปี18 ปีขึ้นนะครับ ถ้า18 ปีก็ต้อง เด็กนะครับคือ18 ปีลง18 ปีขึ้นนะครับตัวข้างล่างก็ เปิดไว้เลยนะครับ เปิดไว้เลย แล้วก็คลิกบันทึก บางทีคลิกบันทึก จะไม่ขึ้นนะครับ มันจะขึ้น ตัวนี้นะครับ มันจะขึ้นตรงนี้นะครับ สังเกตเราคลิกบันทึกแล้ว ถ้าได้จะขึ้น แก้ไขข้อมูลสำเร็จในตรงนี้นะครับ แต่บางทีจะขึ้น มีผิดพลาดบางอย่างผิดปกตินะครับ เราก็ต้องคลิกตรงข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่ผมมันไม่ขึ้นให้ก็คลิกตรงนี้เข้าไป แล้วก็มาคลิกใช่ ตรงนี้นะครับ ใช่ตรงนี้นะครับ มาคลิกตรงใช่ตรงนี้นะครับครับ แล้วก็ปิด ก็มาบันทึกนะครับ ให้ดูคร่าวๆนะครับ ดูเป็นแนวทาง อาจจะพูดไม่เก่งสอนไม่เก่งนะครับ ไม่ใช่มืออาชีพนะครับ เราอย่าว่ากันนะครับ ไม่ว่ากัน นี่ครับ ขึ้นมาบันทึกแก้ไขเสร็จนะครับ ขึ้นมา ตัวเข้าไปดูตัว S ก็จะเป็น สีแล้วนะครับ นี่ครับ ขึ้นสีเขียวแล้วนะครับ เนี่ยขึ้นสีเขียวแล้ว ตอนแรกเป็นสีดำแบบนี้นะครับ คือผ่านนะครับ เปิดสร้างรายได้เรียบร้อยนะครับ จะลองเปิดให้ดูอีกทีนะครับ ลองดูคร่าวๆ สำหรับใครที่ ยังไม่ผ่านติดสีแดงอยู่ ก็ลองไปทำข้อสอบตามที่ผมบอกดูได้นะครับ ผมทำอยู่2วัน ทำไม่นานนะครับ ถ้าทำทั้งหมดก็วันเดียวนะผมทำไม่มีเวลาทำตอนนั้นนะ ทำตอนเช้า2วันนะครับ ตอนเช้า2วัน วันที่27กับ28ก็29มาก็ผ่านนะครับ ก็จะเปิดให้ดู เปิดสร้างรายได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ไม่ถึงอาทิตย์นะครับ ตอนที่ระบบส่งข้อความมาว่าครบ 1,000 ผู้ติดตามก็วันที่24นะครับ วันนี้ก็วันที่29นะครับ ผ่านนะครับ เปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะครับ ก็ไม่ถึง7วันนะครับ บางคนก็ว่ารอเป็นเดือนนะครับ แต่ของผมยังไงไม่รู้ รอไม่ถึงอาทิตย์นะครับ ก็จะเข้าไปเปิด ให้ดูอีกอันนึงนะครับ ตัวนี้ ก็ดินสอนะครับ ดินสอแก้ไข คลิกเข้าไปเลย เปิดสร้างรายได้ ถ้าไม่เปิดรายได้ไม่เกิดนะครับ นี่ตั้งเลย2ข้อนะครับ การสร้างรายได้กับการตั้งค่าขั้นสูงนะครับ ตัวนี้เปิดไปแล้วเมื่อกี้ ก็จะขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าเปิดไปแล้วเราเข้ามาแล้วเราแก้ไขได้ครับ ปิดเปิดได้นะครับ ปิดเปิดใหม่ได้ เราปิดตัวไหน เปิดตัวไหน เลือกเอาได้นะครับ ออกไปก่อนนะครับ ตัวนี้เปิดแล้ว ตัวนี้เปิดไปแล้ว ตัวนี้เปิดยัง ตัวนี้ยังไม่เปิด เปิดแล้วยังไม่ขึ้นสีเขียว ตัวนี้ยังไม่ขึ้นสีเขียว สีเขียวไม่ขึ้นตัวนี้ เอาตัวนี้แล้วกัน ลองตัวนี้นะครับ ทำเครื่องสูบน้ำโยกด้วย มือและปั๊มน้ำบาดาลนะครับดูนะครับ ตัวนี้ ขึ้นสีดำนะครับ คลิกดินสอเข้าไป ขึ้นมาตัวนี้ อีกการสร้างรายได้ แล้วก็เปิดนะครับเปิดนะครับตัวนี้แก้ไขใหม่เข้ามาแก้ไขทีหลังได้นะครับแล้วก็ การตั้งค่าขั้นสูงนะครับ ก็เปิดไว้หมดนะครับ บันทึก ดูข้างล่างนะครับจะขึ้นมา แถบดำๆนะครับ สังเกตดู <coughs> แถบสีดำนะครับ บันทึกการแก้ไขแล้วนะครับคือเสร็จนะครับ นี่ครับ บันทึกเรียบร้อยแล้ว นี่ขึ้นแถบสีดำอยู่นะครับตัว S เนี่ย ครับ ตัว S นี่ขึ้นแถบสีดำนะครับ ตัวนี้ยังไม่ขึ้น บางทีมันก็ไม่ขึ้นนะครับเรา ปิดออกไปเปิดกลับมาใหม่จะขึ้นนะครับบางตัวก็ขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราเปิดแล้วยังไงก็ขึ้นนะครับลองเข้าไปดูใหม่ การสร้างรายได้ครับ ก็เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ การตั้งค่าขั้นสูงนะครับ ดูตัวนี้ เข้ามาคลิกดูคลิก ตัวนี้ด้วยก็ได้นะครับใช่นะครับก็จะขอบคุณนะครับระบบก็จะขอบคุณนะครับ ก็จะปิดออกไป ตัวนี้มันยังไม่ขึ้นเดี๋ยวลองออกจากระบบก่อน อยู่ไหนล่ะอยู่ไหนล่ะ ขึ้นแล้วนะครับเนี่ยขึ้นแล้ว เมื่อกี้ไม่ขึ้นนะครับ พอเราออกไปเรากลับมาก็ขึ้นนะครับเนี่ย เราเปิดออกปิดไปในแค่หน้าต่างเดียวนะครับถ้าไม่ขึ้น ก็กลับมาใหม่ก็ขึ้นแล้วนะครับ ตอนแรกเป็นสีนี้อยู่นะครับยังไงเปิดนะครับ ก็ คร่าวๆนะครับคร่าวๆก็สอนไม่ค่อยเก่ง <laughs> คือ ประสบการณ์จริงก็ว่าได้นะครับก็อยากจะแชร์ให้ ดูนะครับ สำหรับ ผมก็ จะนำรายได้ส่วนนี้ ไปให้สังคมนะครับ ความตั้งใจนะครับก็เลยผ่านเร็ว หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่ความตั้งใจนะครับ ปกติผมก็ บริจาคสิ่งของ ให้ผู้ยากไร้ผู้พิการอยู่ประจำนะครับทุกเดือนบางทีก็2 เดือนครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ผมก็จะทำทุกเดือนนะครับ สำหรับ FC ผู้ติดตามนะครับผู้ที่ชมคลิปก็ อนุโมทนาสาธุได้เลยนะครับเดี๋ยว ผมจะทำทุกออฟแรกของเดือนนะครับอีก4 วันนะครับจะทำให้ดูนะครับผมจะไปบริจาคสิ่งของให้ผู้พิการนอนติดเตียงนะครับ ไม่มีลูกมีหลานนะครับ ตัวนี้ผมก็ให้บ่อยนะครับ ก็ตอนผมไปให้ ผู้ติดตามคนที่ดูคลิป ก็อนุโมทนาสาธุได้เลยนะครับได้ด้วยกันนะครับเพราะว่าท่านเป็นส่วนหนึ่ง นะครับเป็นส่วนหนึ่ง ของบุญครั้งนี้บุญกุศลครั้งนี้นะครับคือยอดวิว ที่โฆษณาดูโฆษณาก็พยายามอยากกดข้ามผ่านนะครับ จะได้ทำบุญร่วมกันนะครับ ผมก็จะทำทุกเดือนทำบุญทุกเดือนทีนี้ครับจะลงคลิปให้ดูทุกเดือนนะครับ ลงพื้นที่ด้วยตัวเองนะครับคนยากไร้จริงๆ ครับคนไม่มีกินครับคนแก่ คนชราครับเป็น ไม่ผิดหวังนะครับเข้ามาเป็นสมาชิก ช่องเข้ามาเป็น FC ท่านได้บุญกุศลร่วมกันนะครับ ทำบุญร่วมกันนะครับ อีก4 วันอีก4 วันออฟแรกของเดือนนะครับก็จะทำนะครับก็จะลงคลิปให้ดูก็จะลงให้ดูให้ YouTube ที่มีผู้ติดตาม เป็นแสนเป็นล้านนะครับมีรายได้เดือนละเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับให้ดูด้วยนะครับก็ให้ ทำตาม แบบอย่างผมด้วยนะครับอย่าเอาแต่ได้อย่างเดียวนะครับมีแบ่งปันให้สังคมด้วยนะครับ สำหรับคนไม่มีกินก็ไม่มีจริงๆนะครับ ก็ สัก 5% 10% ก็ยังดีนะครับสำหรับ ที่มีผู้ติดตามเป็นแสนเป็นล้านเป็นล้านวิว เดือนหนึ่งได้ ก็ได้เยอะอยู่นะครับก็แบ่งปันให้สังคมด้วยนะครับอย่าเอาแต่ได้อย่างเดียว นะครับเดี๋ยวอีก4 วันออฟแรกของเดือนนะครับผมก็จะทำคลิป ลงให้ดูก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากแชร์ให้ด้วย นะครับผมก็เป็นคนพิการนะครับไม่ใช่คนปกติ ก็ไม่ร่ำรวยเท่าไหร่นะครับ ก็พออยู่พอกินนะครับไม่ขัดสนนะครับก็แบ่งปัน เรื่อยๆนะครับ เป็น ร้านของชำโชห่วย นะครับเป็นระบบ พี่น้องก็ว่าได้ครับไม่มีเอาไปก่อนนะครับ ไม่เหมือนห้างสรรพสินค้าสลึงเดียวก็เซ็นไม่ได้นะครับเอาไปก่อนไม่ได้นะครับบางทีน้ำมันไม่มี ขอสัก100ไปก่อนก็ให้ไปครับเป็นระบบ พี่น้องนะครับระบบนี้ต้องรักษาไว้นะครับ ร้านโชห่วย อย่าไปทำร้ายเขานะครับ จากใจจริงร้านโชห่วยโชห่วยนะครับร้านขายของชำบ้านนอกนะครับ ช่วยได้นะครับเวลาไม่มีกินจริงๆก็มาขอ กินได้นะครับ ไม่แล้งน้ำใจ ลองไปขอห้างนะครับ50 ตังค์เขาให้ไหมไม่มีนะครับเงินไม่พอ50 ตังค์ก็ไม่ได้นะครับของ อย่างนี้เงินไม่พอ10 บาท20 บาทนะก็ติดไปได้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับ FC ที่ติดตามไว้แล้วก็ขอบคุณมากมายนะครับขอบคุณมากมาย ได้ผ่าน เงื่อนไขขั้นตอน มาจน ได้เปิดสร้างรายได้เรียบร้อยวันนี้วันที่29นะครับ ก็จะได้ทำบุญกุศลร่วมกันทุกๆเดือนนะครับทุกๆเดือนเลยนะครับ ก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ youtube.com/c/ จ๊ะเอ๋มือหนึ่งนะครับก็ฝากไว้ด้วยฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ มีประโยชน์มีสาระแน่นอนนะครับที่แน่ๆเราจะได้ทำบุญร่วมกันทุกเดือนนะครับ ก็แชร์ให้สำหรับ YouTube Partner YouTuber อะไร ที่มียอดวิวเยอะๆนะครับให้เขาดู จะได้แบ่งปันให้สังคมด้วยไม่ใช่จะเอาอย่างเดียว ก็ เป็น คนพูดไม่เก่งนะครับพูดอาจจะติดติดขัดขัดก็อย่าว่ากันนะครับ ขอบคุณมากมายที่ ดูฟังจนจบนะครับ ท่านดูจบจนจบนี้ท่านได้บุญกุศลแน่นอนนะครับเพราะว่าท่านได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ ทำบุญร่วมกันนะครับ ฝาก ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็สรุป ระบบแจ้งมาวันที่24นะครับ ครบ 1,000 นะครับวันที่25ครบ 4,000 ชั่วโมงนะครับ26รอนะครับ27 28ทำข้อสอบที่บอกไว้นะครับ29ผ่านนะครับเปิดวันที่29เปิดสร้างรายได้นะครับ วันที่29ก็เปิดสร้างรายได้เลย ครับก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับ FC ผู้ติดตามคอยให้กำลังใจ ตอบคอมเมนต์กันประจำ นะครับ ก็จะได้ทำบุญร่วมกันในวันอีก4วันนะครับออฟแรก ก็ขอ ฝากติดตามไว้ด้วย ครับผม